โอ้ยฝากมาให้ลอจึงว่าไงลอแทงมาให้มาดิยิงเลยนี่1-0
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
สีเขียวเปิดบอลลูกนี้ ไม่มีปัญหาสำหรับผู้รักษาประตูสีขาว เล่นใกล้ๆกับจิเฮง เอ ยังได้อยู่เอ ลอจิ้มลูกนี้ออกข้างสนามไป เอได้เล่นบอล เอเล่นไกลๆกับเฮงโรตีเฮงโรตีไปปาดอเอไปติดลอหมายเลข11ลอยิงลูกนี้ลูกมันปิ้นหลังเท้าไปเข้าทางของโคกะโคกะใส่เกียร์ห้าสักเกียร์มาลูกนี้ให้จ้าให้จิโอ แทงเข้ากลางมาติดดอลลอสาดยาวไปติดบาดอเอบาดอเอล็อกหนึ่งทีบาดอเอยังได้อยู่บาดอเอฝากให้เฮงโรตีเฮงโรตีย้อนกลับไปให้โกคะโกคะทำท่าจะยิงแต่ยังไม่มีจังหวะโกคะยังได้อยู่โกคะ โกคะยังมีเพื่อนเข้าไปช่วยฝากให้เฮงโรตีกลับมาให้โกคะอีกครั้งหนึ่งโกคะแทงให้บาดอเอบาดอเอแทงมาให้โกคะอีกครั้งหนึ่ง ยังไม่มีจังหวะ โกคะลองซ้อมไปเลยนี่ติดเซฟผู้รักษาประตู เปิดเข้ามาติดมาดี เปิดไปหน้าประตู มาดีมงสกัดออกมาก่อนให้โกกะย้อนกลับไปตั้งเกมกันใหม่ให้ไปมะซักแก ไปมะซักแกวางเข้ามายังได้อยู่เฮงโรตี เฮงโรตีฝากไปให้โกกะอีกครั้งหนึ่งโกกะล็อกไปล็อกมาโกกะยังได้อยู่แทงมาให้ปาดาเอปาดาเอแทงมาให้โกกะอีกครั้งหนึ่งโกกะยิงลูกนี้ไปติดเซฟผู้รักษาประตูอีกครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่ง โกกะจะเป็นคนเตะเข้าไปหน้าประตูไม่มีปัญหาสำหรับผู้รักษาประตูดอลลาร์สายยาว มาให้ไปเข้าทางดอลลาร์อีกครั้งหนึ่ง ดอลลาร์ยังได้อยู่ได้มาบาวี จับบอลลูกนี้ลั่นออกข้างสนามไป นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง ชุดสันติสุขที่556นะครับ ที่ได้กรุณาเดินทางมาให้เกียรติรับชมสำหรับฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศของเราในวันนี้นะครับ คู่ชิงชนะเลิศของเราในวันนี้ นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของการแข่งขัน ฟุตบอลประเพณีลีมาคัพครั้งที่ 16 ประจำปี 2500 ใกล้ๆมาให้ซอนเฮือนมิน อดีตนักเตะทีมชาติเกาหลีใต้ ฝากมาให้ลอยังได้อยู่ลอว่าไง ฝากมาให้มหาดีนี่ก็ไม่ธรรมดา ระดับค่าตัวเงินล้านอยู่แล้วมหาดี เล่นกันลอเปิดไปหน้าประตู สกัดโดยมะซาเกะ เข้าทางของผู้ดิ้งพลิกลูกนี้ไปเข้าทางของตอล ลอกขาไปให้ตอเล็กฝากมาให้ลอกไปเข้าทางกกะ ยังไม่เร่งลูกนี้เพราะสกอร์นำไปแล้ว 3-0 ฝากมาให้อดุลเลี้ยงไปเข้าทางมะปอวีฝากมาให้ลอจึงว่าไงลอแทงมาให้มาดียิงลูกนี้1-3บอกแล้วมาดีคนนี้ไม่ธรรมดา ใส่ไข่สองฟองมาดีคนนี้ ขาด น้องๆนักกีฬาที่ ได้เป็นแชมป์ในปีนี้นะครับ จะเป็นถ้วยเกียรติยศ
ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ